โอ้ได้สามหน่วย เอาไปเอามากก็สิบ่ขายดอกพี่น้องเอ้ยจะเก็บไปถ้ากิน <laughs> หน่วยงามโพด สิเก็บไปถ้าเฮ็ดไอ้กะทิแตงไทย
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ไอดาตื่นแต่เช้าไปรอใส่บาตร ใกล้ๆเอ่อทางไปตลาดนัดพุ่นล่ะพี่น้องเพราะว่าพระเพิ่นบ่มาในบ้านในหมู่บ้านแล้วพี่น้อง แม่ไอดาก็เลยต้องไปรอทำบุญอยู่พุ่นแล้วก็สิออกไปโคกหนองนาคือเก่าล่ะจ้า ฮอดโคกหนองนาแล้วจ้าก่อนสิไปถึงบ้านโคกหนองนาก็ ผ่านบ้านบ้านน้อยแม่ดาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่แล้วจักเถื่อพี่น้องค่าฝนค่าฝน มื้อนี้พี่น้องฝนมาหญ้าก็งามงามยังบ่ทันได้ให้เพิ่นมาตัดหญ้าให้เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิดมื้อเบิดเว็นถึงตกรินอยู่ตลอดอะพี่น้องรถจนว่ารถสิเข้ามาส่งของก็บ่ได้พี่น้องมันลม
นกน้อยตัวนั้นฮ้องเสียงดังดังพี่น้องเบิ่งตัวน้อยๆอยู่เทิงไอ้โซลาร์เซลล์เพิ่นเพิ่นอยู่ไฟ อันนี้พี่น้อง เสียงดีดี โอ้ยสุ่มเย็นค่ะพี่น้องไอ้เขาทั้งพี่ยังงามค่ะพี่ เบิ่งเขาทั้งพี่คุณ
แม่ดาก็หาเลาะชมบรรยากาศยามมื้อเช้าสดสดชื่นสดชื่นพี่น้องเอ้ย แม่นที่กลับบ้านไปเมืองเช็กนี่ก็สิคิดฮอดบ้านคักล่ะพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้ามา ได้อยู่กับอากาศบริสุทธิ์เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิไปสับหน่อไม้ล่ะพี่น้อง
บึ้ม บึ้ม เก็บออกเบิดเบิดได้ถออีหยังต่ออีหยังขวาง อยู่ในหัน มันไปล่ำงามคักแน่แท้โอ้ทางในจะได้เสียวได้น่ะ เห็นบ่น่ะเฮี้ยงกันอยู่น่ะ หุ่นเงี้ยเกียนแล้วไปยังมาอยู่ อันนี้เกียน เอ้ยหน่องามคักงามแน่มึงเนี่ย ขาวจุนผุนเลย
แม่นถุงมืออีแม่นี่คือรวยมาตากไว้เนี่ย ตั้งแต่ กอบ่ทัน
เอาออกแน่ เอาลงเลิกคักไหลเอาแต่ทั้งเทิงมันก็เอาเลย อุ้ยพุ่นน่ะว้าย พุ่นน่ะพี่น้องตัดมาใหม่ๆดินี่ จะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้บ่นี่พี่น้องหน่อไม้ส้มใส่ขวดขายพร้อมพี่น้องเอ้ย ขายสดก็ขาย นี่มีแต่หน่อใหญ่ๆเบิ่งนี่ สะอ่อนบ่เนี่ย เบิ่งไหม หน่ออุปุอีปิเพิ่น ปาดโถ พ่ออีแม่มึงเนี่ย
สิบห้าบาท ถ้าปอกแล้วยี่สิบ
โลหนึ่งติ
อืม
อืมปอกแล้วงามคัก ขาวจูนพูนมาดิ นอขาวจูนพูนเลยพี่น้องมึงปอกแล้วดินี่ นี่ ขาวจูนพูน
พากันยำหน่อไม้ส้มฟังอั่น หมอลำเลลาวดีไปพร้อมพี่น้องเลามักคัก แม่คุณยายกับกับอั่น กับพี่สาวมักมักฟังจักว่าจักรอบแล้วพี่น้อง หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดได้หลายแล้วพี่น้องหลายเที่ยก็เกิดใหม่คือเก่าหน่อไม้งามงาม เพิ่นอัดเพิ่นนั่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เอาใส่ขวดขวดน้ำนะพี่น้องน้อยๆนะ
อยากมักมักขวดไหม
เต็มเอียดนั่นล่ะสิบห้าบาทพี่น้อง
อืม
ยำหน่อไม้ส้มแล้วแล้วก็มากินข้าวพี่น้องกินข้าวเช้ากัน มาได้จ้ากินข้าวเช้านำกันแซ่บๆกับบองปลาแดกพี่น้องบองบองปลาแดกกับปลาทอดกับผักอยู่สวนนี่แหละพี่น้องแซ่บๆเลยจ้า กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิลงไปเก็บเอ่อ ไปเอาข่าอ่อนพี่น้อง ตัดข่าอ่อนแล้วก็สิเก็บดอกกระเจียวมื้อนี้ออกหลายหลายพี่น้อง จั่งซี้แหละพี่น้องแม่ดาทุกมื้อทุกมื้อบ่ได้หยุดดอกพี่น้องมักหลายม่วนหลายพี่น้องมีความสุขแฮะหลายหลายได้เก็บผักเก็บไอ้ของขาย
อืมเลยน่ารักแท้
เข้าข้างทุกคนนี่ล่ะ
ว่าแต่บ่ได้เว้าหยังผิดว่าติ
บ่ลำเอียง บ่มีการลำเอียง
แต่ว่าอั่น หยังเนาะ
อืม
ว่าแต่คนย่องว่าติร้อย
ไปหากรรมแล้ว เอามึงก็เอาไปให้บักลงปอกไว้
ไปหากรรมแบบใดบ่เข้าใจ
เอามันไล่ต้นมัน กูนับต้นเนาะ สิบห้า สิบห้าต้น ต้นนึงต้นกำนึง กำหนึ่ง
เยอะไปหรือเปล่า
ก็
จะให้ฝนอุ้ยบักแตงอ่อนกำลังออกหลายแล้วนี่
ว่าแกงอ่อนออกหลายเลยมันยาก
มื้อนี้มาเอาคาอ่อนอีกแล้วพี่น้องพุ่นนะ มาปอกลำคาอ่อนส่งลูกค้าอีกแล้ว พุ่นนะ แตงจริง เบิ่งพี่น้องหญ้าเริ่มขึ้นแล้วป้ากระเจียว ฝนตก ดูแลหญ้ามางามค่ะแต่ว่า ทางคุณทางปีคุณยายเอาเอี่ยมอ่องแล้วเพีย ขยันสุดๆคุณยายมึง นี่ทางผีบ่มีจักเส้น ให้คุณยายเอาแล้วนี่เอาหญ้าแล้วคุณน่ะดอกกระเจียว โอ้หลายตัวล่ะ นึกว่าบ่มีดิเนี่ยหมู่บ้านเก็บคักแล้วดินี่ คุณหูหมู่บ้านเขาเก็บแล้วมันคือมีอีกพุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะออนดอกกระเจียวถือโอ้ยพุ่นน่ะสบลบเสบเล็บอยู่ ปาดโถ สิบกรัมได้บ่มื้อนี้ร้อยหนึ่ง สองร้อย โอ้ยสาธุคุณยายว่าเดี๋ยวก็ถือรางวัลที่หนึ่งอีกขันตัววัดซานพี่น้องคุณยาย นี่โอ้ยงามคักเนาะ โอ้ยมันงามขึ้นเรื่อยอีหลีตัวน่ะน้องเนี่ย
มันก็งามเลยเนาะ
ปาดต้นมันพุ่นน่ะ เป็นแถวเป็นแนวไปพุ่น สุดยอดสวยงามเอาวิทยุมานำบ่เพิง เออนั่นแหละเปิดวิทยุฟัง
เก็บทุกมื้อเด้พี่น้องตอนเช้าก็เก็บตอนแลงก็เก็บก็ยังมีอยู่ โอ้ยเป็นตาปลูกคักพี่น้องเอ้ยเห็นเงินทุกมื้อ ขายนำหมู่บ้านก็ บ่พอขายพี่น้องมื้อตลาดนัดนี่แฮ่งคัก เข้าไปปุ๊บพากันมาเอาลืมๆๆๆเลยพี่น้องแต่มันแซ่บคักอีหลีพี่น้องอ่อนแล้วก็หอม หวานพี่น้องเอ้ยสมกับไอ้ชื่อว่าเพชรน้ำผึ้งคัก หวานกรอบ กลิ่นเขาสิบ่ฉุนมากคือจั่งอั่น ไอ้กระเจียวป่าเดะพี่น้องดอกกระเจียวป่ากลิ่นเพิ่นสิแรงเนาะอันนี้สิหอมอ่อนอ่อน แซ่บพี่น้องแซ่บ มื้อนี้แม่ดาก็คือสิเก็บหลายคักหลายแหน่พี่น้องออกบ่ทันได้ เก็บไปพอครึ่งอยู่หั้นได้หอบบักใหญ่ล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อยล่ะพี่น้อง ไปตลาดนัดพร้อมแล้วก็ส่งนำหมู่บ้านพร้อมพี่น้อง เก็บเรียบร้อยพี่น้องได้หลายหลาย จนว่าเมื่อยแอ้แล้พี่น้องแดดก็เริ่มร้อนแล้ว ก็สิเร่งไปปอกไอ้ ข่าอ่อนซอยคุณยายอีก แล้วก็สิไปเก็บบักแตงแตงไอ้แตงจริงสุกอีกพี่น้อง
ป๊าดนี่หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยโคบโคบมื้อนี้ ได้อยู่ดอกสี่ร้อยห้าร้อยพี่น้อง สี่ร้อยห้าร้อยเงินเพิ่นนี่นี่ หกดอกสิบบาทพี่น้อง สดสดเลยนี่เก็บได้แล้ว เหี่ยแตกเหี่ยแตนเมียเอเล่ พี่น้องก็มาหลายหลายพี่น้องพุ่น ต้มหน่อไม้อีกมื้อนี้ ต้มหน่อไม้ แล้วก็เฮ็ดขนมหวานพี่น้อง บักอื้ออยู่สวน บักอื้อสดสดจากสวนเลยไม่ได้เฮ็ดของหวานสู่ ญาติพี่น้องกินพุ่นน่ะ อืมมันดีค่ะพี่น้อง
อันนี้เอามาตัด ตัดเอใบมันออกเป็นบางส่วนแหละพี่น้องแต่ตัดบ่ทันได้เสร็จดอก ให้คุณยายตัดต่อแล้วแม่ดาก็สิไปเอาแตงแตงสุกก่อนพี่น้องแตงแตงกิ่งสุกกำลังงามงามหน่วยใหญ่ๆ เดี๋ยวแม่ดาก็สิปล่อยให้คุณยายกำ เป็นกำเป็นกำดอกใหญ่ก็หก ดอกน้อยก็เจ็ดถึงแปดดอกพี่น้อง
นี่ก็เก็บดอกกระเจียวได้ หลายเลยพี่น้องหุ่นกำลังออก กำลังออกกระพองกัน ม่านมาลูมีลีอยู่นี่ ได้เก็บทุกมือทุกมือมือละร้อยสองร้อยบาทพี่น้องพุ่นนะกำลังแตกกอ หญ้ากำลังสิมาละ ฝนตกดีคัก สุ่มเย็นลมลมพี่น้องหมู่บ้านนี่มึงห้อย ห้อยแม่ดามาเก็บ ขี้ดินลมพี่น้องลุ่มละลุ่มละลงเลยมึงนี่ ไปแต่งกินกับงามคักงามเนี่ย แม่ดาเก็บไปกิน หน่วยหนึ่งละพี่น้องหอมหวาน จะไปเฮ็ดกะทิแตงไทยกินแต่ว่ามื้อนี้จะเก็บไปขายมัน เริ่มสุกหลายหน่วยแล้วพี่น้องนี่ แม่ดาสิเด็ด เด็ดไปขายโอ้ยหน่วยใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องมึง แม่ดาสิเด็ดไปขาย เอาไปขายตลาดนัดนำ อืม ว้ายหนักตัวนี้ นี่พี่น้อง พี่อีก วันนี้ว่าท่านสุกสองหน่วยนี่สิสุกแล้วนะ นี่ บีบเบิ้งสินุ่มแน่ละ นี่อีกหน่วยหนึ่ง ดาสิเด็ด อุ้ยงามคักงามแน่หน่วยใหญ่คักใหญ่แน่ สองหน่วยละพี่น้องแล้วแม่ได้สิไปเบิ้งสุพุ่นอีกเห็นมันสุกอีกสองหน่วย หน่วยอ่อนๆเพิ่นก็หลายหน่วยเด้พี่น้องเพิ่นหังหญ้าหกคน อีกอีกสองหน่วยโอ้ สองหน่วยนี้บ่สุกปานใดดอกมาแม่ดาสิบ่เก็บเพิ่นดอกนี่ ยังบ่สุกปานใดแม่ดาสิ ปล่อยไว้ซะก่อนอันนี้เด้ อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วเด้ นี่ เอาลูกนี้ไป สามหน่วยพอดีพี่น้อง ปุ่นหน่วยอ่อนเพิ่น ขาอ่อนกับ แตกออกมาพี่น้องเอ้ยแม่ดาภาพเบิ่งขาอ่อนเบิ่ง โอ้ยพี่เด็กหน่วยหนึ่งพี่น้องเบิ่งนี่ แม่ดาว่าสิพามาเบิ่งขาอ่อนพออีกหน่วยหนึ่งสุก แต่บ่ทันสุกค่ะ เบิ่ง เบิ่งขาอ่อนพี่น้อง แตกสบลบออกมาเป็นถือฝนไหม เบิ่ง งามคักงามเนี่ย พี่ มีแต่หน่วยบักแตง พาเบิ่งขาอ่อน อืม ขาอ่อนพี่น้อง ต้นขาอ่อนอากลากเลย พุ่นน่ะ ตกหญ้าออกพร้อมแม่ดามันคักพี่น้องเอ้ยบ่ไปใส่ดอกเก็บแต่ผักขายเช้ามา แลงมาม่วนกุบพุ่นน่ะ โนคา ขายเทิงหนอขายเทิงล่ำพี่น้องเอ้ยคักแน่งามคักพุ่นปลาแต่งกิ่งกับปลาบักใหญ่พุ่น ปุ่นยาวไปถึงปุ่นปลาแต่งกิ่ง เก็บไปกินหลายหน่วยเลยพี่น้อง เฮ็ดกะทิ แตงไทยหอมหอมแซ่บๆ โอ้ได้สามหน่วย เอาไปเอามากก็สิบ่ขายดอกพี่น้องเอ้ยจะเก็บไปถ้ากิน <laughs> หน่วยงามโพด สิเก็บไปถ้าเฮ็ดไอ้กะทิแตงไทยไปวัดก่อนใส่บาตรก่อน คุณยาย ยายเลาะลำคา ปอกคา คุณหูก็ ไปเล่มดอกกระเจียวอีกแล้ว โอ้ยมื้อนี้ลมเย็นคักเย็นแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ย กิ่งคุลุยลงไปแล้วแม่
พู้นน่ะคุณยายก็ฟังหมอลำอีกแล้วพี่น้องฟังหมอลำไปทำงานไปเพลินๆเลยปอกขาอ่อนได้เต็มถุงของสิไปขายตลาดนัดก็เตรียมพร้อมแล้วพี่น้องบัดนี้แม่ดาก็สิเตรียมตัวไปขายของกันแล้วจ้า พู้นน่ะคุณยาย
มันคืองามที่บักตอง
มื้อนี้ก็มีของหลายอย่างเลยพี่น้องพู้นดอกเอกระเจียวก็ยังตัดบ่ทันแล้ว กำลังสิพากันไปตลาดนัดพี่น้องกำลังเอาของสิไปขายตลาดนัดมาเจอเพื่อนเก่าของแม่ดาพี่น้อง ตั้งแต่เรียน เรียนประถมนำกันเด้พี่น้อง อันเลาสิบ่ค่อยเต็มปานใดพี่น้องเลาเป็นแบบ โรคประสาทของเลาแบบชอบอยู่คนเดียวอ่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นคนที่ขยันพี่น้องขยันทำมาหากินบ่มีพิษมีภัยกับไผดอก แต่ว่าเห็นคนจั่งซี้เพิ่นก็สิหลบหน้าหลบตาน่ะพี่น้อง เพิ่นสิเกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของเพิ่นไปจั่งซี้แหละ เพื่อนแม่ดาคักๆเด้พี่น้องเพื่อนตั้งแต่รุ่นเรียนนำกันพู้น มาปีใดก็พ้อกันทุกปีแหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิเกี่ยวหญ้าอยู่นำหมู่นี้ล่ะหนทางหม้องทางแม่ดาสิไป โคกหนองนาน่ะพี่น้อง แล้วแม่ดาก็สิให้เงินเพิ่นใช้ทุกปีทุกปีทุกปีแล้วก็ แม่ดาอยู่เดือนกว่าๆก็สิซื้อขนมข้าวต้มให้เพิ่นตลอดเวลาเจอเพิ่นน่ะพี่น้อง
จำได้อยู่ดีอยู่จ้ะเนาะ
เออ
จำกันได้อยู่อะ
<laughs>
อายุเท่าไรแล้วก็เฮานี่แหม
เฮานี่เหรอ อันยายพรมันบอกว่าถึงห้าสิบหรือแม่ยาย
บ่
อ้วน
มันก็เฒ่าแล้วดิเนาะเนาะ
เออ มันบอกว่าถึงห้าสิบ สิบเอ็ดหรือสิบสองเนาะมันว่าถึงห้าสิบยายพรมันบอก
อืมเกิดแต่โดนตัวละเฮาเนาะ
เออ มันอยู่โดนแล้วแหม่
เกี่ยวหญ้าจั่งซี้ล่ะติให้งัวนำเช้า
เออเกี่ยวหญ้าไปเรื่อยๆแล้วมันมันบ่ได้กินเนี่ยเขาเอามาแล้วมันหลายตัว
อื
ทั้งหมดสิบเอ็ดตัวมันไหม
ม พู้นน่ะ
สิบเอ็ดตัวดิ
บ่ขามันกินแหน่
เมื่อวานนี่ ลาวมาทั้งนี้อีก
ฮะขากินมื้อละตัวมันก็เบิดตั่ว
มันหญ้าบ่ได้กินเลยเอารถออกมา
อืม ติ
รถไปเรื่อยๆก็กาดไปเรื่อยๆละ
อืม
จะขาดจะแลนจะขังไปเหมือนเรารถทัว ไปออก
ได้ถุงหยังล่ะนั่นถุงหยังอยู่ในหั้น
อันนี้ก็ถุงเงินคือกันน้ำ
ฮอดตลาดนัดแล้วจ้า ว่างขายแป๊บเดียวคนหุ่มเต็มเลยพี่น้องจ้า คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไปแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและทุกๆการติดตาม และสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so.